คุณแม่หลังคลอดคนไหนกำลังหาตัวยาทานที่ช่วยบำรุงเกี่ยวกับแม่หลังคลอดกำลังมองหาตัวยาสมุนไพรที่ไม่ส่งผลต่อการให้นมลูกหมอเลยมาแนะนำตัวยาฟื้นฟูแม่หลังคลอด ตัวนี้นะคะให้นมบุตรทานได้ ตัวยามีส่วนประกอบของสมุนไพรทั้งหมดไม่อันตรายเลย จะสามารถช่วยขับน้ำคาวปลากระตุ้นน้ำนมคุณแม่ขับเลือดลมให้ไหลเวียนได้สะดวกขึ้น หรือสำหรับใครที่เป็นแม่หลังคลอดคลอดมานานแล้วไม่ได้อยู่ไฟก็สามารถทานตัวนี้ได้เลยค่ะ ยาตัวนี้นะคะจะเข้าไปปรับเลือดลมขับเลือดเสีย อาการคุณแม่หลังคลอดที่ไม่ได้อยู่ไฟนะคะ ก็จะมีอาการเป็นลมพิษคันง่ายมีผื่นคันขึ้น จะส่งผลทำให้มีอาการสะบัดร้อนสะบัดหนาว มีอาการหนาวง่ายหนาวเข้ากระดูก ตัวยาแม่หลังคลอดนะคะ ก็สามารถทานได้ตั้งแต่คลอดลูกเลย เป็นการบำรุง หรือคนที่คลอดนานแล้วก็สามารถทานได้ เป็นการช่วยปรับธาตุในตัว ตัวยาสามารถทานควบคู่กับการอยู่ไฟได้ เป็นการบำรุง เพื่อให้ร่างกายคุณแม่ฟื้นฟูได้เร็วขึ้น ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักแชทเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้เลย ทางคลินิกเรานะคะ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ